ให้มันได้ก่อนอันนี้ไงได้แล้วได้แล้วได้แล้วจ้าจ๋า
เริ่มยัง
เออเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กับช่อง
ช่องเลยพูดดิ พูดไปเลย
ซาโตโร่
อืมเราจะรู้แปดแปดศูนย์ห้า
นะคะ ซึ่งคือที่จริงอ่ะเราอ่ะสร้าง part สองเออนั่นแหละ
พาสร้าง part สองไปแล้วแต่แมมเต็ม
ใช่ก็เลยต้องล้างแล้วก็เสียดายมากก็เดี๋ยวจะ
โคตรเสียดายอ่ะคลิปสองชั่วโมง
อีกครั้งหนึ่งนะคะ
โอเคพาพาทัวร์มันแล้วทำไมทำไมมันไม่หมุนวะเนี่ยไม่หนุกเลยอ่ะ โดดออกเลย ถ้าพี่โดดออกแล้วมันหมุนนะ
ไปไปไป
มันก็จะไม่มีอะไรมากมายโอ้ขยะ เอามาห้าสิบบาท นี่คือโซนที่พี่ชอบที่สุด ไปเลยคู่หูของฉัน
ยังไม่เอากระเป๋าอ่ะ
แมวอ่ะมันลกตัว
ขี้เกียจเอาใหม่แล้ว
เกลียดใช่พี่ขี้เกียจ
โอเค
มันได้ทีละหนึ่งอ่ะจะจ๋าไม่ควรดูบาทอ่ะ
อันนี้ค่ะก็จะเป็นร้านโบลิ่งร้านร้านสีเขียวก็คือกระเป๋า ร้านอันต่อไปแล้ว
ว้ายพี่ตีออกไปเลย
อันต่อไปร้านต่อไปก็คือร้านขายขนมแล้วก็จะเป็นร้านเนคไทนะคะ
เอ้ยพี่ชอบเนคไทแป๊บหนึ่งรอพี่ก่อน
แล้วจ๋าขอสร้างร้านนี้
จ๊จ๋ามาเอามามาแข่งกันเอา ticket ดิ จ๊จ๋ามีอะไรอ่ะมีของดีเหรอ จ๊จ๋าเกมนี้มันอัปเดตล่าสุดตอนไหนวะเนี่ย
ไม่รู้
มืดแล้วเนี่ย
นี่ร้านผลไม้นะคะทุกคน
สี่สิบแล้ว
ไปไปไป
ซื้อของ
เอาอะไรดีคะทุกคน
เฮ้ยสายฟ้าโคตรเท่
อันนี้คืออะไรอะพี่หมู อันนี้คืออะไรอ่ะ
อะไร อันนี้คือเกมเขาต้องการฟู้ดไม่เป็นไรเราจะเอาเกม อืม
ดูอยู่ใช่ไหม
ใช่ดูอยู่ดูอยู่ ดูพี่ไก่อีก หาซอยเข
คือธนู
Feel the Sun ของยอนไงจ้าจ๋าของยอน พี่เอาน้ำน้ำสาสองข้อความเสียงเดี๋ยวค่อยดู เราจะพูดชื่อลุงออกตรงนี้เลยเหรอ
พี่หมูพี่หมูดูพี่หมูทำอะไรน่ะ
พี่กำลังซื้อของ เนี่ยได้ละ
ในไทยนะ
ไม่ใช่ นี่ร้านในใครอยู่ไหน นี่จะดูเห็นเอฟเฟกต์ฟองสบู่ปะ เนี่ยเอฟเฟกต์น้ำซื้อจากเออร้านค้า
ตรงไหนอะ
ตรงเนี่ยที่มันเป็นตัวทองอะ
เอามา
มันใช้ ticket นะ
ใช่ที่แต่มีอยู่หนึ่งร้อย
อดีจะไปเอามันมาจากไหนเนี่ย จะไปเอามาจากไหนเนี่ย
เป็นหัวใจแล้วกัน นี่เอ้ยเอามา
พี่ไม่มีชุดอะจะจะดูดิ
ใช้
มาได้เวลาเจ๊จ๋ามาเล่นกัน
แป๊บเดี๋ยวจ๋าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วพี่แล้วแล้วพี่จะเล่นยังไงอะ
แป๊บยังสร้างไม่เสร็จ
อ๋อ
สร้างก่อนพี่หมูมาเก็บขยะดิ
โอ้จ๋าเก็บเองไม่เป็นเหรอ
พี่หมู
เอ้ยฉันจ๋าก็อย่าใช้แรงงานคนแก่มากดิ
พี่เปล่า
เก็บเองไม่ได้
ดีด้วย
พี่แก่แล้ว
อย่า
พี่แก่แล้ว
อย่า
พี่หลังจะหักแล้วมีสองอันด้วย เก็บแล้ว เก็บแล้ว เก็บแล้ว
ไป
เราจะอัดไม่นานใช่ไหมคลิปนี้
ไม่รู้ก็เดี๋ยวสร้าง
เดี๋ยวภัยสังคมก็โทรมาหรอก
มันมันมีกี่ part พี่หมู
มีอยู่
อันนี้เราจะสร้าง
เล่นได้ยังเนี่ยแล้วมันเมื่อไหร่จะหมดเนี่ยยังหมดยัง หมดยังเล่นได้ยัง
ยังเดี๋ยวพ่อค้า
เดี๋ยวพ่อคะเย้ Feel the sun
ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาสร้างกล่องของนี้คืออะไร คืออะไรพี่หมู
ฝ่า
แก้ถ้วยถ้วยแก้วเหรอถ้วยแก้วอะไรอ่ะไม่ใช่ผิดถ้วยแก้ว
แก้วถ้วยถ้วยแก้ว
มันเป็นแก้วอ่ะที่ต้องหมุน
พี่ยิงตรงไหมเนี่ย โอ้ธนูแม่งไปไหนก็ไม่รู้ พี่ปักไม่โดนด้วย ธนูมันไปทางไหนวะเนี่ย ตามที่พี่หันใช่ไหมธนูอะธนูจะอยากดูธนูดิธนูแม่งปลิวไปอวกาศแล้วน่ะ
อันนี้ก็ร้านขายหมีอีกแล้ว
ฟิวร้านขายสายลุงเอาหันหน้ามาทางนี้หันหน้าไปทางนั้น เอ้ยโดนแล้วเว้ย หรือว่าไม่โดนแล้วนะ
เราสร้างไอ้ของขวัญอันนี้เสร็จแล้วเราก็จะสร้างอีกพื้นที่หนึ่งเพราะว่าเรารู้สึกว่าอยากให้มันดัง
ดาดีดาดีดาโอเค
ไปอยู่
พี่กำลังยิงนัดสุดท้ายแหวะ
ไปมา
นัดสุดท้ายไม่โดน พี่ก็มีตัวสีเหมือนเดิมไหนอยู่ตรงไหน เอ้ย ที่สำคัญเราต้องเล่นก่อน เย้ มาเล่นด้วยกันสิ มาเล่นด้วยกันสิ
ไม่รู้ว่าเจ้าหมูเหรอ
มาเล่นด้วยกันสิ อันนี้เป็น part สองนะจ๊ะจ๋า
แบบ
เออ แล้วเราจบตรงนี้เลยป่ะเพราะมันสร้างสุดแล้ว
อย่าเพิ่ง
จบยัง จบได้ยัง
แบบเก็บตังค์ก่อนอันนี้สร้างเออไปทิ้งตรงไหนดีพี่หมูตรง
ปิดคลิปตรงนี้เลยเนี่ยมานั่งด้วยกันแล้ว ปิดเลยเนี่ย มาจ้าจ๋ามา
เอ้ย
นั่งคนละอันเลยจ้าจ๋า <laughs> คนละอันเลยคนละอัน
มันนั่งด้วยกันได้ปะไม่ได้
ไม่ได้ก็นั่งคนละอันเลยสีฟ้าเลย
อ่ะ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับพี่จ๋าพูด
บ๊ายบายฝากช่องนี้ด้วยนะช่องนี้ยิ่งแก่ๆอยู่
เออใช่คนคนเล่นเก๋มาก สวัสดีครับ แป๊บนึงนะ
อัดคลิปอัดคลิปคลิปหนึ่งเลย
อีกคลิปหนึ่งเลย